อาจารย์โพสต์ไปเนี่ยอาจารย์ผมเช็คในระบบอาจารย์ชื่ออะไรเหรอครับ แกก็บอกชื่อนี้ชื่อนี้ รบกวนหน่อยนะครับเป็นผอ.ผมหรือยังครับยังเลยกะว่าจะเป็นพรุ่งนี้ สมควรตายไหมเนี่ย นะครับก็เนี่ยเราตายเพราะคนไม่กี่คนที่อะไรครับ เพราะว่าท่านไปสื่อแบบอะไรครับเรื่องที่มัน มองไปเรื่องของความโลภไงมันเลยเกิดปัญหาโอเคไหมครับงั้นพอดีผมก็เลยบอกอาจารย์ ไม่ต้องสมัครแล้วอาจารย์เพราะเรื่องอาจารย์มันดังไปทั่วประเทศแล้ว นะครับเพราะอะไรจะตายเพราะอาจารย์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเหรอครับบก.นะครับ ก็อาจารย์โพสต์อย่างเงี้ยมันจะเกิดไหมล่ะนะครับนู่นวันนี้ถึงมือคุณสมชายพม.แล้วนะครับสมาคมป่วนกันหมดเลยตอนนี้รู้ป่ะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมฟ้องอาจารย์ตายนะโอ้ ขอโทษขอโทษ สรุปเป็นไง แล้วมันขอโทษแล้วมันได้อะไรเกิดขึ้นมาพี่น้อง ได้อะไรครับ ก็มันไม่ได้อะไรเกิดขึ้นมานะครับมันก็เลยเกิดปัญหานี่ผมกำลังเล่าปูพื้นฐานให้ฟังว่า จำเป็นไหมครับที่เราต้องอบรม จำเป็นไหมครับ จำเป็นครับอย่าออกไปแบบงงๆหรืออย่าออกไป โบชัวใบเดียวแล้วก็แต่ท่านเก่งอ่ะผมก็ยังงงว่าท่านเก่งมากเอางี้แล้วกันนะครับชวนชาวบ้านเป็นผอ.ได้อย่างลึกซึ้งมาก ท่านท่องมนต์อะไรเหรอครับอยากรู้จังเลยนะครับท่านรู้เรื่องนิดเดียวเรื่องตำรวจเมืองแต่ท่านสามารถพาคนมาเป็นโอ้โหจนผมต้องเบรกอะเอาเงี้ยบอกตรง ท่านพี่น้องรู้ไหมเป็นองค์กรแรกในประเทศไทยที่อะไรครับเบรกนะครับอย่ามาเยอะเกินกลัว ท่านรู้ไหมผมไปประกาศบอกว่าวันนี้ผมไม่ได้ท่านไม่ต้องกลัวผมโกงนะผมกลัวท่านโกงผมเพราะตอนนี้มาเยอะเกิน ตอนนี้วันหนึ่งประมาณเกือบ200คนนะครับพอท่านคิดดูดิ และในจำนวน200กว่าคนเนี่ยรู้เรื่องเราน่าจะคุยกันเรื่องเป็นเราน่าจะประมาณทั้ง3คนกันนั่นแหละ
ค่ะจะเข้าพักเมื่อไหร่คะ
และอีกประมาณ100กว่าคนที่ผมไม่รู้เลยว่ารู้อะไรหรือเปล่า นะครับมีคนเดินมาออฟฟิศผมนะครับเดินมานั่งแล้วก็มาถามท่านบอกอันนี้คือใครเหรอนี่บก.
กี่ท่านคะ 8 คนนะคะวันที่ 15 มีนาตอนนี้ยังว่างอยู่นะคะ
โอ้บก. โอ้บก. แกก็ทำหน้าเหลอๆนะโอ้เนี่ยเพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้โอ้ ชื่นใจชื่นใจแม่ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นนะเอาตังค์มาให้ไว้ผมบอกมาให้ทำไมแม่ก็เขาบอกว่าถ้ามาเจอตัวบก.ให้กับมือที่จะขังโอ้โหไปใหญ่ว่าท่านคุยเก่งนะผมว่า
ก็จะมีห้องครอบครัวพักสูงแล้วก็พักสูงแล้วก็บ้านหลักนะคะ
เพราะอะไรครับเลยงงมากหลังๆและรู้เรื่องอะไรไหมครับตำรวจเมืองไม่รู้สักอย่าง
10 คนค่ะถ้าเกินจาก10 คนคิดหัวละ 300ก็ปกติจะพักได้ถึง 22คนนะคะ
นะครับนั่นคือปัญหา
ค่ะ
วันนี้พี่น้อง สุราษฎร์ธานีและจังหวัดภาคใต้เราเป็นภาคสุดท้ายนะที่รู้เรื่องตำรวจพลเมือง แต่อย่าสร้างปัญหาดีไหมครับ
ก็คราวนี้ก็จะมีห้องธรรมดาห้องครอบครัวค่ะ
ดีไหมครับ บอกคนข้างหน่อยเราจะรู้เหมือนกัน
ห้องครอบครัวพักได้ห้องละ 4ท่าน
บอกคนข้างหน่อยครับนั่งข้างๆรู้จักกันไหมเนี่ยนั่งข้างๆเนี่ย รู้จักไหมหรือว่าโอ๊ยตายแล้วนี่อย่ามายุ่งกับฉันนะครับท่านลองหันไปคนข้างบอกว่าเราจะทำให้ดีมากเลยในภาคใต้บอกคนข้างหน่อยครับชี้มือนี่หน่อยชี้มือบอก
อันนี้อยู่ที่ 1,400 บาทค่ะพร้อมอาหารเช้า
นะครับคุยกับคนหน่อยนะครับเพราะพี่น้องผมดูแล้วพี่น้องเป็นเก่งๆกันไงไม่รู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเวลาเรามาอยู่ร่วมกันเนี่ย2 วันนี้พี่น้องต้องพยายามอย่าเกรงเพราะว่าผมจะใช้เวลากับท่าน เวลาผมไปบรรยายเนี่ยนะครับผมได้เวลาเพียงแค่